โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม เอ่อ อันนี้เป็นแมปหายตัวนะครับ อืม เป็นแมปหายตัว <laughs> อยากเล่นนะครับ โอเค เอ่อ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับ วันนี้ เอ่อ เรามาอยู่ในเซิร์ฟ Hypixel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Bedwar นะครับผม หรือว่าระเบิดเตียงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค มาละ เราได้เราเราได้อยู่สีเหลืองนี่ สีขี้นะครับ สีขี้ ขี้ติดเหลือง <laughs> เออ เอาแล้วไอ้ติ๊บ อีโอ้ยไม่เล่นหรอกไอ้ติ๊บเอ้ยติ๊บ <coughs> ไอ้ติ๊บไม่เล่นครับผม ไอ้ติ๊บบอก อยู่เฉยๆพอแล้ว ผมไม่เล่นครับผม เออ โอเค เอาคมเออ อ๋อ เอาจริงว่าผมก็เล่นไม่เป็นเอาไอ้ติ๊บ โอ้โห เอาจริงๆผมก็เล่นไม่เป็นหรอกครับเอ่อเบสวอลเนี่ย ทำเป็นเก่าอย่างนั้นแหละ จริงๆไม่เป็นไม่เป็น จริงๆเล่นไม่เป็น <laughs> เออเราเราสร้างเป็นปราสาทเลยทุกคน เอาครับเออ ผมว่าผมไม่บุกดีกว่าเพราะว่า คือตั้งแต่ผมมาเนี่ย แพ้ตลอดเลย แพ้เพราะว่าเพื่อนไม่ป้องกันเตียงเลยอ่ะคือแบบ บุกอย่างเดียวอ่ะเออ ก็เลยอาสาที่จะ เฝ้าบ้านให้ครับผม <coughs> เอออันนี้ไม่รู้ว่าเล่นเอ่อเบสบอลหรือว่าแมปสร้างบ้านกันแน่นะครับเนี่ย เออ เออ เอาให้หมดเลย เฮ้ยพอละประมาณนี้นะครับ เชื่อดิมันมันต้องมีคนระเบิดอ่ะอุ้ย อ๋อคือเราเราต้องปกป้องด้วยเอ่อนะครับ ไม่ใช่ปกป้องเนี่ยเอ่อคลุมคลุม ผมจะไม่ให้เขาเห็นไม้เด็ดขาดเลย เออเออแลก แลกมาให้หมดเลย โอเคตรงนี้เห็น โอ้โห มีผมอยู่เอ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม เพราะว่าผมจะป้องกันบ้าน อย่างดีเลยครับผม โหต้องนั่งด้วย ตกวะนะ อ๋อหมดพอดีเลย โห ประสาทชัดๆเลย <coughs> เอามามา เออ <coughs> ว่าไม่น่าใช่ map Bedwar ละ น่าจะเป็นเอ่อ map ไอ้นี้มากกว่าทุกคน โอ้โห มัน map map บ้า map บออะไรเนี้ย ผมว่าเราออกไปบุกมากก็ได้นะ เออเรา หนึ่งสองสาม เว้นสอง หนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสองสามสามสามสี่ เจริญ เร็วสิเร็วสิ สามโอเค เปิด นี่โต เอ่อทำไงเดียว เราสร้างมัน จะได้ขึ้นมาสูงหน่อย เออระวังสูงเลย โอ้ เกือบ เอ๊ะ เปิบ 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 เปิบนี่ เอาแล้วโอ้ มันจะเว้นตรงกลางอะไรเนี้ย เออเราเรา เรามาเล่นเอ่อพลุดีกว่านะครับ นี่มันอะไรวะเนี่ย ขอทองหน่อยครับขอทองหน่อย เฮ้ยเพื่อนโอ้โหติ๊บติ๊บถอยดิติ๊บติ๊บถอยดิ โอ้โหติ๊บ เกะกะทางว่ะกิ๊ติ๊บ ขอทองขอทองครับขอทอง โอเค เอ่อ ผมไม่รู้ว่าผมเล่นงี้คนดูจะเบื่อไหม เออ เออเนี่ยแล้วเราก็ วางตรงกลางนี้เลย ไม่จะไม่จะถึงตรงนี้ไหมอะ ถึงด้วย หนึ่ง สองสามสี่ เอ่ออีกสี่ครับผม <laughs> เพื่อนบุกเลยบุกเลยบุกเลย ไม่ต้องกลัว เอาเหลือสองสองทีมแล้วเนี่ย <coughs> โอ้ เอาจริงว่าเราไปบุกหน่อยก็ได้นะ อยู่แต่บ้านอย่างเดียวเลย ไม่เราไม่แบ่งเพื่อนดิ เราต้องเก็บส่วนตัว เดี๋ยวเพื่อนแย่งเออไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยเหลือสองทีมแล้วเราควรไปบุกมั้งก็ได้นะ เออ ว่าหนึ่งจะเอ้าเอ้าเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหสร้างตั้งนานโอ้โห มาดิมาดิ มาดิ ผมไม่อยู่แล้วมึงจะมึงจะไปก็ไปผมไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เอออยู่ไหนวะ ไม่รู้ช่างมัน เอามาเรา ขอดาบเพชรครับ ดาบเพชรดาบเพชรดาบเพชรโอ้โหอ้าวโน ผมทำไงดีอ่ะ ไปทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ้โห ผมก็เล่นไม่เป็นซะด้วยสิ โอ้โหบุกบุกครั้งเดียวคือเตียงแตกเลยเนี่ยโอ้โห ว่าเราจะไม่ตายเว้ยเหลือสองคนครับ หืมเราจะไม่ตายถึงแม้เราเหลือสองคนเราก็จะชนะได้เพื่อนใช่ไหมเพื่อน เราต้องเชื่อ ในสิ่ง ปึ๊บ เอ่อ emerald อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ผมแอบเอ่อผมตกใจจนเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิไม่ฆ่าผมดิไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่าเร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 าเป็นเพื่อนกันเพื่อน ไม่เอาไม่เอาดิไม่เอาดิ โอ้ โอ้ย เรามาดูเพื่อนดีกว่าไอ้ติ๊บใช่ไหม ใช่ไหมติ๊บอ่ะไม่ใช่ดิ ใครอ่ะไอ้เนี่ยเหรอ นี่นี่นี่ เอามาพากกันนะครับเอ่อ ตัวอะไรวะเนี่ย เอ่อพระเอกพระเอกหนังนะครับพระเอกหนัง จังหวะนี้เอ่อฮีโร่ฮีโร่นะครับฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ กำลังเดือด สี่ต่อหนึ่งครับตอนนี้ คือเตียงเขายังไม่แตกไงประเด็นอะถ้าเตียงเขาแตกเตียงเราแตกอันนั้นไม่เป็นไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ไป เอ้ย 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 แล้วเรามาดูไอ เอ่อคนร้ายกันบ้างนะครับ คนร้ายนะครับตอนนี้เหมือนกับว่าเอ่อจะไป ฟาร์มของในถิ่นสีเหลืองครับผม แล้วก็ตอนนี้พระเอกโอ้โหสุดหล่อ สุดหล่อจังหวะนี้ ยังไง หล่อจังหวะนี้ไปไหนครับ ไปไหนครับผม สุดหล่อ สุดหล่อเก็บ emerald ได้นะครับ emerald เราไปไหนครับสุดหล่อ แล้วสีน้ำเงินก็แบบไม่ตามด้วยนะเออไม่ตามด้วย เออแล้วผมก็ไม่กล้าสู้ไงเพราะว่า เขาดาบเขาดาบหินผมดาบเอ่อดาบอะไรวะ ดาบไม้ดาบไม้ผมดาบไม้อะไม่กล้าสู้อ่ะเออ มาครับจังหวะนี้ยังไง น้ำเงินจะบุกหรือเปล่า ยังไงยังไงยังไง เอ้า เอ้า เดินอยู่ดีๆเอ้ามันจะตายเฉยเลย พระเอกอยู่ไหนวะพระเอกพระเอกเราโดนตามโดนไล่แล้วครับพระเอกพระเอกดูหลังด้วยพระเอกโอ้โหพระเอกไม่ดูหลังเลย พระเอกพระเอกดูหลังด้วยโหลพระเอกอือหือพระเอกไม่ดูหลังเลยพระเอกจังหวะนี้วันนี้ยังไงพระเอกพระเอกต่อสู้กันแล้วครับโอ้จังหวะนี้ตายแน่ครับตายตายตายไปโอ้โหเรียบร้อย game over โอ้โห เสียเงินชนะได้ไงวันนี้ดู ดูปราสาทที่เราสร้างมา โอ้โห โอเคพอพอเกมเดียวพอละ <coughs> เกมเดียวพอละ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คลิปนี้ได้ทุย ก็เออในบ๊ายบายครับผม